สงขลา เมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญของภาคใต้ ปรากฏเป็นครั้งแรกในบันทึกของพ่อค้าและนักเดินเรือชาวอาหรับเปอร์เซีย ระหว่างปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันเก้าสิบสาม ในนามเมืองซิงกูหรือซิงกอรา หนึ่งในวิธีทำความรู้จักประวัติศาสตร์เมืองเก่าแก่แห่งนี้ได้ดีที่สุด ต้องเดินทางมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สงขลา สถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนคลังความรู้ด้านประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลา และยังมีสถานะเป็นโบราณสถานแห่งชาติที่ควรค่าแก่การมาเยือน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สงขลา เดิมเป็นคฤหาสน์ของพระยาสุนทรานุรักษ์ เนตร ณ สงขลา ผู้ช่วยราชการเมืองสงขลา อาคารสร้างไว้ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า ในยุคถัดมา อาคารมีการเปลี่ยนแปลงไปใช้เป็นสถานที่ของหน่วยงานต่างๆ เช่นที่พำนักและว่าราชการของพระยาวิจิตรวรศาสตร์ ข้าหลวงพิเศษตรวจราชการเมืองสงขลา ซึ่งต่อมาคือเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ต่อมาใช้เป็นศาลาว่าการมณฑลนครศรีธรรมราช และยังเคยเป็นศาลากลางจังหวัด ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีการย้ายที่ทำการศาลากลางจังหวัดสงขลาไปยังสถานที่อื่น อาคารหลังนี้จึงถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ จนกระทั่งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และได้เริ่มทำการบูรณะเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สงขลา ด้วยความเป็นอาคารเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี สถาปัตยกรรมของพิพิธภัณฑ์จึงมีความสวยงามย้อนยุค โดดเด่นรูปแบบจีนผสมยุโรป ปลูกเป็นเรือนหมู่สี่หลัง อาคารทาสีขาวสะอาดตา ตัดด้วยสีแดงสดของประตูบานเฟี้ยม หน้าต่างและเสาไม้ อาคารจัดแสดงมีสองชั้น ชั้นล่างแบ่งการจัดแสดงเป็นแปดส่วน ด้านนอกตัวอาคารจัดแสดงนิทรรศการวิถีชีวิตสงขลา ภูมิลักษณ์คาบสมุทรสงขลา สงขลายุคก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ มีโบราณวัตถุเช่นพระพุทธรูป เครื่องปั้นดินเผา แผ่นหินจารึก ศิลปะวัตถุต่างๆ ต่อมาเป็นห้องนิทรรศการเมืองสงขลาฝั่งหัวเขาแดง แหลมสน ย่านเมืองเก่าสงขลา นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการการจัดแสดงสงขลาย้อนยุคผ่านเรื่องราวของภาพถ่ายสมัยก่อน ชั้นสองมีห้องจัดแสดงห้าห้อง ได้แก่ความสัมพันธ์ทางการค้ากับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์และอิทธิพลที่ได้รับจากเมืองจีน ความสำคัญของศาสนาอิสลามกับพื้นที่สงขลาและจังหวัดใกล้เคียง ประวัติศาสตร์โบราณคดีและสุนทรียภาพในวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ตอนล่าง นอกจากนิทรรศการที่จัดแสดงภายในตัวอาคารแล้ว สิ่งที่ดึงดูดใจผู้มาเยือนได้ดี คงเป็นสถาปัตยกรรมของอาคารจีนผสมตะวันตก เพราะมีการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ทำให้อาคารยังมีความสมบูรณ์งดงามแทบไม่ต่างจากเมื่อศตวรรษก่อน ดังนั้นเมื่อชมโบราณวัตถุและศึกษาความรู้ด้านประวัติศาสตร์ด้านในอาคารเสร็จแล้ว ต้องออกมาเดินชมภายนอก ท่ามกลางแมกไม้อันร่มรื่น เพื่อจะได้มองเห็นความงามที่สมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมย้อนยุคได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสวยงามระดับต้นๆของภาคใต้ เป็นสถานที่เก็บรักษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดสงขลาไว้ได้อย่างครบถ้วน ปัจจุบันจังหวัดสงขลามีแผนดำเนินการนำเมืองเก่าแห่งนี้ไปสู่สถานะเมืองมรดกโลก ดังนั้นการมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา จึงเปรียบได้กับการแวะมาศึกษาประวัติศาสตร์ฉบับย่อ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในภาพรวม ก่อนที่จะออกไปสัมผัสเรื่องราวอันสมบูรณ์และน่าตื่นตาตื่นใจของเมืองสงขลาต่อไป